สวัสดีนะครับ ลิ้น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลงเป็นลิ้นคู่นะครับ งานสร้างครับ ขนาดใบ สามสิบ มิลครับผม อันนี้หกหกชักห้าลูกบอสนะครับ สีวาล์ว หัวฉีด ซี บี อาร์ สามร้อยครับ นี่ฮะ ประเก็นสิบมิลครับผม วาล์วโตนะครับ เตอร์สิบสี่ สามสิบสี่ครับ หน้าสิบสี่ ดุมย่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ